สวัสดีค่ะเรากำลังจะไป
สวัสดีครับ
ปิล็อกกันนะคะ แต่ว่าแวะถ้ำเขาหัวกัวซันที่เขาบอกว่าดังๆ
ปิล็อก
เราจะมาไหว้เฮงเจีย
ปิล็อกอีต่อง อันนี้เป็นทางแวะ ไม่รู้จะไปถึงกี่โมงนะครับ
ใช่ จะเหนื่อยมากตอนนี้
มันเป็น เอ่อ ถ้ำรู้สึกว่าจะเปิดใหม่ด้วย
เดี๋ยวก่อนหาอะไรกินหาน้ำ
อันนี้นะครับ เป็นถ้ำเขาภูโกซันนะครับ รู้สึกว่าจะเปิดใหม่ด้วย เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย นี่หนึ่งองค์ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์เล็ก แล้วก็ โหสวยมาก อันนี้ดูว่าทางเขา มาทำบุญมั้งอันเนี้ย นี่นะครับ มันจะเป็นตลาดของ ของที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปข้างในครับว่ามีอะไรบ้าง ก็มีเฉพาะวันหยุดนะครับ ตรงนี้ครับ
ไปตื้อไปตื้อคิดถึงสิ่งนั้น คิดหลายอย่าเศร้าเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงป้าย ปิล็อก ปิล็อก
ปิล็อก
แต่บอกเลยว่าเหลืออีกหกสิบกิโล
ปีล็อก ปีล็อกปิล็อก
ปิล็อกปิล็อก
ปีล็อกปิล็อก ปิล็อกปิล็อก
อาชโย
ปีล็อก ปิล็อก ชี้ ชี้
โอเคเดี๋ยวต่อไปก็ไปจุดที่พักรถ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดพักรถกมสิบสองก่อนขึ้นปิล็อกอีกสิบแปดกิโล
สวยไหม อากาศเย็นมาก หนาวหนาวหนาวสวัสดีค่ะ
ดูดูโอ้โห
น้องเชอรี่
เนี่ยครีน
คุณก็คือไม่ค่อยได้ถ่ายใครนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคลื่น
อ่ะปะอึบ
แม่จะเอาหนูลง
นี่
แม่เดี๋ยวเอาหนูลงก่อน เดี๋ยวหนูถึงนู่นเลยให้นี่
วิวโห ขึ้นมาสูงมากเลย เราก็มาถึงแล้วนะครับ หมู่บ้านอีต่อง นี่ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงโอ้โห อย่างเมาอะโค้งอะ โอเค เดี๋ยวมีอะไรสวยงามไปถ่ายกันปะ อย่างแรกเราจะไปเดินตรง ป้ายหมู่บ้านอีต่องก่อนนะครับ <coughs> อันนี้นะครับ เอ่อ คือที่จุดเช็คอินแรกนะครับ ป้าย ทางเข้าหมู่บ้านอีต่องนะครับ นี่ กลางคืนนี่สวยสวยนะ สวยสวยนี่ทางเข้า อันนี้ทางอาชันมากเลยนะเนี่ย
สงขลา โอ้
สวยสวย อันนี้นะครับมันเป็น ตลาดในหมู่บ้านอีต่องครับ คือข้างหลัง อันนี้ยามค่ำคืนนะครับ คนนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ คนมันก็จะ เยอะนิดนึง ใครที่มานี่ก็ ดูหน่อยนะครับ เพราะว่าร้านอาหารมันเยอะอยู่
จะหายเนาะ
ที่พักข้างหลังนี่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ แต่ผมวันนี้พักอยู่ ตรง ริมน้ำนะครับ หมอก เคียงหมอก
เฮ้ยนี่ไงไข่ลวกอยากกินอ่ะ
โอ้
โอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนนึกถึงโชคดีเลยนะสี
อันนี้ร้านกาแฟ ต๊อกแต๊กร้านกาแฟปิล็อกต๊อกแต๊ก
สวยนะสี บางแก้วนะเนี่ย บางแก้วผสม
อ๋อมันเดินทะลุมาข้างหลังได้เหรอลูก
อันนี้นะครับที่เรา ที่เราพัก
เอ้ยมันเดินทะลุมาข้างหลังได้มันไม่เดินออกมา
อ้าว นี่ถามคูปองดิถามคูปอง
เดี๋ยวเราจะไปตรงสะพานนะครับ เอาไป ถ่ายรูปกับโคมไฟหน่อย
ชุดกูมั้ง
โอ้ ตลาดสวย
ไม่ลองดูอันนี้
นี่ครับ เราก็มาถึงตรงสะพานแล้วนะครับ
สะพานอะไรนะอีตองเหรอ
ใช่ สะพานที่
อีตองปีล็อกเหรอ
ที่เขาเอาไว้ ผูกชื่อครับนี่
นี่ นี่ค่ะ แม็กกับเต้ หลานชายหลานชาย
เผื่อไม่ได้อะ
นี่ดูข้างหลัง ดูข้างหลัง โอ้โห ข้างหลังมันโคตรสวยอะ
สวยมากเลย
ดูข้างหลังเลย
นี่
มีตะเกียงเทียนด้วย
นี่
อันนี้อันนี้แผ่นแผ่นป้ายแผ่นยี่สิบบาท
ชื่อแม็กกับชื่อเต้
แล้วก็เช่าตะเกียงยี่สิบบาท
สวยมาก
สวัสดีเช้าอีกวันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เหมืองปิล็อกนะครับ โอ้ อันนี้ อันนี้เป็นบังเกอร์มั้ง มันก็เป็นที่โล่งๆนะ อ๋อ มันมีที่โล่งๆเหมือนแบบ เหมือนหลบอะไรเนี่ยแหละ
เหมือนน้ำแร่เลย เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะนะ
โอ้ตัวตัวใหญ่มากเลยอยู่แบบอยู่แบบธรรมชาติอ่ะมันก็ใหญ่อย่างเงี้ยแหละดูบ่อมันใหญ่ด้วย
เขาบอกอย่างเมื่อก่อนเขาติดห้าบอกก็เลี้ยงปลาคาร์ฟออกมา ตั้งหลายปีแม่งตัวไม่ใหญ่
นี่มันใหญ่มากเลยนะตัวนึงโอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วน้ำมันใสมากเลยตรงเนี้ย
เออ มันว่าเป็นพันธุ์เดียวกันเลย
นี่เราก็มาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หมู่บ้านอีต่องนะครับดูวันนี้เป็นงานจัดวันเด็ก ย้อนหลังของ ที่นี่นะครับก็ มาร่วมงานกับเขาด้วยนี่ ที่นี่ก็อบอุ่นดีนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยเยอะอยู่ แต่ส่วนมากที่นี่ก็จะเป็น คนเอ่อเพื่อนบ้านเรานะครับ นี่ <laughs> เอา มาครับมาครับมาครับวันนี้เราจะนั่งรถไป ดูพระอาทิตย์ตกนะครับ มาครับมาครับ มาครับ ก็ทางนี้เขาบอกว่าไม่แนะนำให้รถส่วนตัวขึ้นนะเพราะมันชันมาก
ใช่ปะ
<laughs> นี่แม็กดูดิ
แม่กำลังเกาะอยู่
ดูดิ
ใส่อกไม่ใช่ปล่อยอย่างนั้นเขาว่า
ดูครับทุลักทุเลขนาดนี้เลยครับ
แจ้งทางปตทไงครับเพราะไม่ให้แข่งข้ามมาจากทางมา
ทุลักทุเลไหมครับผม
ถ้าเราขับรถมาเองก็ไม่ได้ใช่ไหม
โอ้วันนี้ ข้ามไปก็ฝั่งพม่าแล้วนะครับผม
ฝั่งพม่าเหรอ
อืมจะโดนจับปะวะ โอ้ หนึ่งสองสาม นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งพม่านะครับ
เขามาถึงแค่ตรงนี้เขาก็ไปต่อ
อ๋อเนี่ยธงชาติพม่า
ไป โอ้โหสวยมากเลย ถึงแล้วนะครับที่นี่เนินช้างศึก ดูพระอาทิตย์ตกนะครับ ดู โอ้โห ฝั่งฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งพม่านะครับ ดูทาง นี่เดี๋ยวพระอาทิตย์กำลังก็ก็กำลังจะตกแล้วนะตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแล้ว ที่นี่ตกประมาณหกโมง โอ้ เนี่ยฝั่งเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย พม่าหมดแล้วเนี่ยครับ เราจะ ไปถ่ายกันอีกทีตอนพระอาทิตย์ใกล้ตก เดี๋ยวจับพระอาทิตย์กัน โอเคนะครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับ เนินช้างศึก ดูพระอาทิตย์ตก สวยมาก ดูเห็นนะทุกคนถ้ากันอยู่ในกล้องเนี่ย มันจะเป็นเป็นสันเลย เดี๋ยวซูมเข้าไป โอ้โห ดูดิ สวยมากเลยทุกคน อืม ตอนนี้คนเยอะนะอ่ะเดี๋ยวดูนะ คนเยอะไหม อืม โอเคนะครับ วันนี้ก็ จบเป็นเท่านี้นะครับ ที่นี่เราก็จะกลับแล้วนะครับ แล้วก็มาแวะ ก๋วยเตี๋ยวติดเขา ดูบรรยากาศ โอ้ ก็มากินก๋วยเตี๋ยว จะกลับแล้วนะครับ นั่นนะฝั่งนั้นก็ มองวิวจะเห็นพวก ข้างล่างก็จะเห็นพวกแพ ที่เข้ามาเที่ยวกัน ถ้าใครจะมาก็ มันมีใน TikTok นะครับ ก็ดูเอานะครับ แต่ร้านนี้ก็สวยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ มันจะมีน้ำตกแบบนี้นะ มันก็เป็นน้ำไหลเนี่ยแหละ น้ำไหลไปนู่นเลย
ขอดูหน้าคนปั่นหน่อยสิ บ้านไหนให้บ้าน นี้ขอจบก่อนนะคะ พักร่างก่อน